สวัสดีทุกท่านนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิด แล้วก็พระพรที่ได้รับจากการใช้เวลากับพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้านะครับ เรานำตอนพระคัมภีร์ในแต่ละวันมาจากคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ที่มีทั้งเว็บไซต์มีทั้งแอป แล้วก็มีบทความที่หนุนใจเราในแต่ละวัน มีการเลือกบทเพลงมาให้เราได้ นำเราในการคิดแล้วก็จดจำพระคัมภีร์ในแต่ละวันด้วยนะครับ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับ พระคัมภีร์ที่มานานำเราอ่านด้วยกันมาจากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เยเรมีย์เกิดในยุคที่อิสราเอลถูกกวาดต้อนเป็นเชลยนะครับ อิสราเอลแยกเป็นสองอาณาจักรด้วยนะครับ คืออิสราเอลฝั่งเหนือ แล้วก็อาณาจักรฝั่งใต้ที่เรียกว่ายูดาห์นะครับ สิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลองมาอ่านด้วยกัน แล้วก็ใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับ พี่น้องอย่าลืมที่จะมาแบ่งปันหรือมา ช่วยกันคิดนะครับว่าได้รับพระพรอย่างไรบ้างจากพระคัมภีร์ในวันนี้ เยเรมีย์ สามสิบเอ็ด นะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อหก เจ้าตรัสว่าในวาระนั้น เราจะเป็นพระเจ้าของบรรดาตระกูลแห่งอิสราเอล และเขาทั้งหลายจะเป็นประชากรของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าชนชาติที่รอดตายจากดาบ ได้ประสบพระกรุณาคุณที่ในถิ่นทุรกันดาร เมื่ออิสราเอลแสวงหาการหยุดพัก พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป เราจะสร้างเจ้าอีก และเจ้าจะถูกสร้างใหม่นะ อิสราเอลพรหมจารี เจ้าจะตก ตกแต่งตัวเจ้าด้วยรมนาอีก และเจ้าจะออกไปเต้นรำกับผู้ที่สนุกสนานกัน เจ้าจะปลูกสวนองุ่นที่บนภูเขาสมาเรียอีก ผู้ปลูกก็จะปลูกและใช้ผลนั้น เพราะว่าจะมีวันเมื่อคนเฝ้ายามจะร้องเรียกอยู่ในเขต แดนเทือกเขาเอฟราอิมว่า จงลุกขึ้นให้เราไปยังซีโอนเถิด ไปเฝ้าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์นะครับ เราใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับ คำถามข้อแรกนะครับที่เราใช้ทุกวันคือจากพระคัมภีร์วันนี้มีข้อไหนบ้างนะครับ ที่แตะใจเราเป็นข้อที่ทำให้เราประทับใจนะครับ หรือมีข้อไหนบ้างไหมที่ทำให้เราอยาก ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะเป็นข้อสงสัย อย่าลืมที่จะจดบันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ สำหรับผมเนี่ยขอบคุณพระเจ้านะครับ มีคำว่า อิสราเอลเป็นประชากรของเรา นี่ไม่ได้หมายถึงแค่ประเทศอิสราเอลนะครับ น่าเสียดายที่ประเทศที่เรียกว่าอิสราเอลในเวลานี้ คนเป็นจำนวนมากละทิ้งพระเจ้านะครับเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าโลกนี้มีพระเจ้า นั้นเขาคงไม่ได้เป็นประชากรของพระเจ้านะครับ อิสราเอลแท้นะครับคือประชากรของพระเจ้าใช่ไหมครับที่แสวงหาการหยุดพักในพระองค์ ครับ ได้ประสบพระกรุณาคุณที่ในถิ่นทุรกันดารเมื่อแสวงหาการหยุดพัก แล้วองค์พระเยซูคริสต์ตรัสไว้เองใช่ไหมครับบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและได้หยุด พัก แสดงว่าพระเจ้ากำลังให้เราได้พบพระองค์นะครับผ่านทางพระเยซูคริสต์ และนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือ มีการพูดถึงนะครับอิสราเอลใช่ไหมครับที่เป็นประชากรของพระเจ้า มีคำว่าสมาเรีย มีคำว่าเอฟราอิม ยูเยเรมีนะครับจริงๆอยู่ในยุคที่ยูดาห์ถูกกวาดไปเป็นเชลยนะครับ ในขณะที่สมาเรียแตกไปนานแล้วเอฟราอิมแตกไปนานแล้วนะครับนะชนชาติที่แยกออกไป สิบเผ่าทางฝั่งเหนือละทิ้งพระเจ้าไปนานแล้ว อันเนี้ยขอบคุณพระเจ้านะครับ การเป็นประชากรของพระเจ้าเนี่ย หมายถึงการคืนดีด้วย หมายถึงการรื้อฟื้นผู้ที่เคยอยู่ร่วมกันผู้ที่เคยเป็นชนชาติเดียวกัน และนำกลับมาสู่ครอบครัวของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าที่แม้ว่าจะดูเหมือนโดนตีสอน เหมือนโดนทำร้ายอย่างหนัก แต่ประชากรแท้ของพระเจ้าจะอยู่ยงคงกระพันนะครับจะอยู่อย่างมั่นคงเพราะว่าพระเจ้าจะสงวนรักษาเขาไว้แน่นอน พี่น้องมีข้อไหนที่ประทับใจหรือข้อไหนที่อยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับลองมา พิมพ์หรือลองมาแชร์กันดูนะครับในกลุ่ม ไลน์ หรือช่องทางต่างๆที่เรามีร่วมกันนะครับ หน้าข้อที่สองนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้เนี่ย เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ทำให้เราเห็นหรือทำให้เรารู้จักพระเจ้าของเรามากขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในแทบทุกวันเลยเมื่อวานนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้ววันนี้ มีการพูดถึงเวลา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามีเวลาที่เหมาะสม แม้แต่เวลาที่เขากลายเป็นเชลย พระเจ้าสงวนคนของ พระองค์ไว้ที่ ดินแดนบาบิโลน เป็นคนที่พระเจ้าทรงสงวนรักษาไว้เพื่อให้เขากลับมาและรื้อฟื้นประชากรของพระองค์อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แสดงว่าพระเจ้ามีเวลาที่เหมาะสมของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับในวันนี้เป็นข้อ สำคัญเลยในเล่มนี้นะครับเยเรมีย์มีหลายข้อเลยที่เป็นข้อที่คนท่องจำหรือจดจำได้ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือเรา มีความรักใช่ไหมครับ เราได้ รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป แท้จริงแล้วนะครับคำว่าความรักมั่นคงนี้ เป็นลักษณะความรักของพระเจ้าด้วย ไม่ใช่ความรักที่ขึ้นลงตามอารมณ์ แต่เป็นความรักตามพันธสัญญา แม้ว่าอิสราเอลประชากรของพระเจ้า ผิดพันธสัญญาใช่ไหมครับ แต่ความรักของพระเจ้าที่อยู่ในสัญญาเดียวกันนั้นกลับรักเราอย่างมั่นคง เมื่อพระเยซูคริสต์ ไถ่ชีวิตของเราแล้ว ให้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่นะครับ พันธสัญญานั้นก็หมายถึงรักนิรันดร์ที่มั่นคงที่มีต่อเราด้วยเช่นเดียวกัน งั้นเราอย่าหลีกหนี เราอย่า หลงทางหรือเราอย่าหันหลังให้พระเจ้านะครับ แต่ให้เรารักเหมือนที่พระเจ้ารัก และรักมั่นคงต่อพระเจ้าเช่นเดียวกัน และอย่างสุดท้ายนะครับที่เห็นนะครับ เกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าที่วันนี้ประทับใจเช่นเดียวกันคือ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้สร้างนะครับ พระเจ้าที่สร้างชีวิตจากดินได้ ปั้นแต่งมนุษย์ขึ้นจากดินและระบายลมปราณไปกลายเป็นมนุษย์นะครับ งั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าพระเจ้าจะสร้างเราใหม่ไม่ได้ เรามีความหวังใจในพระองค์ได้ ว่าพระเจ้ารื้อฟื้นเราสร้างเราใหม่ได้แน่นอนนะครับ คำถามข้อที่สามนะครับ คือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเองหรือมนุษย์ ที่เราต้องอยู่ร่วมกันในสังคมในชุมชนยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้คือขอให้เราได้อดทนนะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ รอดตายจากดาบ ได้ประสบพระกรุณาคุณในถิ่นทุรกันดาร โอ้ขนาดรอดตายจากดาบแล้ว ยังต้องเจอถิ่นกันดารอีก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ข้อนี้จบด้วยว่าผู้ที่แสวงหาพระองค์จะได้พบพระองค์นะครับ เมื่อเขาแสวงหาการหยุดพัก อย่างที่บอกไปนะครับ ทุกคนที่แสวงหาพระเยซูคริสต์จะได้พบพระองค์ในเวลา ที่สมควรแน่นอนครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือพระคัมภีร์ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราอ่านแล้วก็เพิ่มพูนความรู้อย่างเดียว แต่มีประโยชน์สำหรับชีวิตของเรา เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเรานะครับ และเพื่อให้เราได้ห่วงใยกันและกันด้วย งั้นวันนี้นะครับ พี่น้องคิดถึงใครนะครับ หรือมีสิ่งใดบ้างที่นำมาใช้นะครับ พี่น้องอย่าลืมที่จะจดบันทึก แล้วก็เขียนความตั้งใจไว้ส่วนตัวนะครับ ท้ายนี้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระธรรมเยเรมีย์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ผู้รับใช้เจ้าน้ำตาที่เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเกินกว่าที่เรา จะเข้าใจแน่นอน ทั้งจากภัยสงคราม ทั้งจากถิ่นทุรกันดาร ทั้งจากตลอดชีวิตของเขาที่เขาแทบไม่มีความหวังเลย แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ความหวังใจของเยเรมีย์ วางใจในพระองค์ และเขาคิดถึงความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีอยู่ตลอดไป ทั้งในบทเพลงคร่ำครวญและในพระธรรมเยเรมีย์นี้ด้วย ขอพระเจ้าให้เราได้ไว้วางใจในความรักของพระองค์ที่เป็นความรักนิรันดร์แบบนี้ เอาไว้ใจในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่เมื่อเราแสวงหาการหยุดพักในพระองค์ คือการแสวงหาการหยุดพักในพระเยซูเราจะพบอย่างแน่นอน พระเจ้านำเราในวันนี้ให้เรามีเรี่ยวแรงกำลัง ให้สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ตามน้ำพระทัยพระองค์ ขอขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามไปด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ